Dictation น้องข้าวกล้อง Level 1 Standard นะคะ 3 2 หุ้นส่วนของ 2 คือ 3 โอเค โจทย์ตัวต่อไปลด 5 ลด 5 ใช้นิ้วของปัดขึ้นได้เลย ต่อไปเพิ่ม 8 เซต0ตอบ ข้อต่อไป นิ้วชี้จิ้มไว้ที่จุดกึ่งกลางเหมือนเดิม 2 4 1 ลด 2 เซต0ตอบ นิ้วชี้จิ้มไว้ที่จุดกึ่งกลาง 3 3 ลด 5 2 เซต0ตอบ อีกหนึ่งข้อนะ 2 3 1 1 เซต0ตอบครับ มากเลย